สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสุ่มดาบกันฮันแน่ ทุกคนสงสัยนะสิว่าเราจะสุ่มดาบกันได้ยังไง เราจะใช้การสุ่มผล ถ้าหากใครได้ผลสีอะไร เราจะใช้ดาบสีนั้น ตอนนี้นะคะ พี่ได้ชวนพี่อั๋นมาท้าสู้ หลังจากที่เราไปเที่ยวกัน <laughs> ที่เห็นพี่ไม่ค่อยลงคลิปก็คือพี่ไปเที่ยวกับพี่อั๋นนะปะพร้อมหรือยัง
ไม่พร้อม
เราจะสุ่มดาบสู้กันหลังจากที่เราใช้ในการสุ่มผลมาสู้กันหลายครั้งและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะต้องสุ่มผล แล้วก็ถ้าหากเราได้ผลสีอะไรเราจะใช้ดาบสีอันนั้น
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรเหรอ
เป็นไรอ่ะ
เป็นแฟน
เป็นไรทำไมพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs>
หามึงเอ้ย นี่มันตี 2แล้วนะ เสียงแบบอันนี้ไง
เออพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
ฉันรอเธอคุยกับเพื่อนตั้งนาน
อ่าฉันสุ่มแล้วฉันสุ่มได้แล้ว
<coughs> เสียงแหบไปหมดแล้วเนี่ย
มาดูมาดูฉันสุ่มได้อะไร
เพียง เพียงโฮโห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 ชนะแล้วแหละ ฉันชนะแล้วแหละ
ไม่ชนะหรอก ไหนโชว์สิ
เฮ้อต้องทิ้งได้นะ มา 1 2 3 โชว์ <laughs>
โอ้ กูจะเอาดาบไหนไปสู้เนี่ย
โอ
โอ้
ดาบขาวมีเยอะแยะมา
้
ฉันไม่มีผลเสียงเลย
โอ้เก็บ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 
เอ้ยอ่าน
เก็บแล้ว
เอาคืนมา
เก็บแล้วคืนไม่ได้
เอาคืนมา
<laughs> โอ้ตายแล้วแล้วดาบสีเทาชนะแล้วแหละไม่ต้องสู้กันหรอกชนะแล้ว
อยากดูไงว่าฝีมือดาบของเธอนี่จะสู้ได้ไหม ผลเสียงสีอะไร
โอ้ชนะแล้วแหละ
ผลเสียงสีม่วง ต้องดาบสีม่วง
แล้วแม่งดา บเทากูมีเล่มนี้แค่เล่มเดียวด้วยโอ้
<laughs>
โอ้ตาย
ดาบสีม่วง เอาดาบอะไรดีทุกคน ดาบที่แบบว่าเผด็จศึกพี่อันได้ อุ๊ย อย่าพึ่งสิ ทุกคนคิดว่าดาบอะไรดี จำได้ว่าดาบที่สามารถดูดเลือดได้ก็ดาบอันนี้ใช่ไหม นี่ เอ้า เธอนี่นะ อย่างนั้นเราเอาดาบบิ๊กมัมดีกว่า เมื่อกี้เลนโกคุใหม่ๆพี่อันจะตายง่ายเกินไปเลยไง สู้ตรงไหนมันก็เหมือนเดิมนี่
ไม่ตรงนี้สว่างกว่าตรงโคลอเซียมสว่างกว่า มาตรงนี้เลย
กลัวค่าหัวรถ <laughs> มีคนกลัวค่าหัวรถด้วย
ไม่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 ต้อง
30 ล้านกลัว
เออไม่ต้องเข้าตรงนั้นก็ได
15 ล้าน
้
โอ้ย ยังไงก็ต้องรู้ว่าค่าหัวตัวเองลดไง ที่แรกเขาว่าจะได้ค่าหัวฟรีๆแล้วเชียว โอ้แย่วะ
มาเท
เอาเหรอ
มาเลยมาเลย
เอาไม่ยืนใช่ไหม
ไม่ยืนไม่ยืนกลัวที่ไหนอะ
ห้ามโกง
ไม่โกง ดาบก็คือดาบครับ
โอ้
ดาบก็คือดาบครับ
โอ้เดี๋ยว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 นะแป๊บนึง
แป๊บนึงอะไร
แป๊บนึง ดาบไม่มี
<chuckles>
ดาบไม่มี
ดาบไม่มี skill เหรอเอาเลือกแล้วนะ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 
ไม่นะ ดาบไม่ม
เลือกเองเลือกเองี
อะไรคุณต้องออกจากสงคราม PVP เพื่อร่วมเชื้อเพลิงอะไรสักอย่างหนึ่ง
คืออะไรวะ
ไม่รู้ว่าขอไปรีดาบได้ไหมอ่ะโอ้ ว้าอย่างนี้ชาติไหนจะตาย โอ้โกง
<laughs>
ทุกคนพี่อั๋นโกงพี่อั๋นไม่มีให้พี่มีโอกาสสู้เลยไม่เดี๋ยวข้าหัวเขาลด
ไปไหนไปไหนไปไหน
พอแล้วไม่เอาแล้ว
<chuckles>
อ้ายทุกคน
อะไรอ่ะตีไม่เข้าว่ะ ตีไม่เข้าว่ะ แพ้แห่งลม
ไม่ เมื่อกี้
ไปไหน
ไม่รู้
ไปไหน แพ้แห่งลมเฮ้ย
เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อโดนรังแก
อะไรดาบบิ๊กมัมกลัวดาบเทาได้ไงครับเนี่ย
อย่ามา
ย่า <laughs> ตายตายเอารีตัวละครเฉยเลย
ไม่นะเขาไม่ได้รี
เอารีทำไม
ตัวเองทำไมทำแบบนี้กับเขา
อะไรฟันไม่ตายไปรีตัวละครเฉยเลย
โอ้ยเขากำลังจะอันนี้ไง ว้าทุกคนทำไมเล่นแบบนี้อ่ะ
เล่นแบบไหนอ่ะก็เราตกลงจะสู้กันแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาใหม่ดิทำไมดาบ
เอาดิ
ทำไมดาบไม่ออกเป็นสายฟ้า เอาว้าฮ่าฮ่าว้าค่ะข้าไม่ตายยาข้าไม่ตายเอื้อ
อ้าวหน่อยแน่หน่อยแน่
เอื้อข้าไม่ตายเอื้อ
เอา ไม่เปิด PVP อ่ะเปิดดิเปิดดิ
เดี๋ยวฉันจะหาอาวุธที่มาฆ่าเธออยู่เดี๋ยวใจเย็นๆเมื่อไม่ได้ฟาร์มหมาอ่ะ
ดาบ ผ่าพยัคฆ์
มาเปิดนี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะ นี่
เล่นสมออุ้ยเชี่ย อุ้ยเล่นสมอเลยว่ะเหี้ย
นี่ฟัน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 
โอ้โห โหดร้ายมาก
นี่
เฮ้ยสมองมันตกอยู่งั้นเหรอเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยโหดไปเปล่าเฮ้ย้
เอ ย
เฮ้ย อีโดนเหมือนกันแหละโดนเหมือนกัน
นี่ดาบเทาดาบเทาจะไปสู้อะไรได้ฮือฮือฮือ เมื่อกี้พี่อันโกงอ่ะ
โอ้ย โอ้โหแม่ง
ชนะแล้วแหละทุกคนไม่
ไม่ชนะหรอก
ก็ถือว่าเสมอกันเนอะ
ไม่ชนะหรอกหน้า โอ้ย ไม่ชนะหรอกไม่ชนะหรอก
อันไหน นี่เลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ย โอ้โหแม่งตีเข้า100กว่าเกินไปปะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย นี่เนี่ยเออ
นี่
อ๋อ
และตามด้วย combo ไม่เป็นนะ ฮู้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 
เย้
ว้าพี่อันแปลงร่างโกงไม่มีกฎบอกว่าห้ามแปลงร่างนี่
มา ยังไม่ได้พูดเลยว่าห้ามแปลงร่าง
ก็เพิ่งตั้งกฎมาเมื่อกี้
นะ เพิ่งตั้งกฎเมื่อกี้ไม่นับเอ้ย เอ้ย
เอื้อก็ได้วะเอื้อ
อืมอืมอืมแม่งตีเข้าทีละ 800อุ้ย
รู้งี้นะ เปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่าสกายดีกว่า เป็นไงล่ะ
โอ้ ย
อ้วกปะเวียนหัวปะเจอสมอปั่นเข้าให้ ตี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  นี่
โอ้ โอ้ย
นี่ตายโอ้จะได้ค่าหัวแล้วจะได้ค่าหัวแล้วจะได้ค่าหัวแล้วทุกคน
โอ้ ย นี่แน่แผลแห่งลม
นี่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 
แผลแห่งลม
ไอ้
อย่าได้ฝันเลย โอ้
ใกล้ตายแล้ว
แผลแห่งลม
นี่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  ตีแจ๊ะแจ๊ะเลยเนี่ย
มัน
โอ้โห โอ้ยลืมใส่หมวกเครื่องบินทุกคน เอ้ยโกงอ่ะอย่าหนีดิ ไม่ได้ใส่หมวกเครื่องบินนะ ทุกคนถ้าคิดว่าพี่อ่านโกงนะ กดหนึ่ง แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม ว้า
ยูฮู นี่เลย
ทำไมต้องตีด้วยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อุ้ย เนี่ย V4 หมด V4 หมด โอ้ย
โกงแล้วโกงอีก
มาดิ มาดิโกงที่ไหนเราเอ้ยดิโดนไปดิ โดนไปดิ
นี่จะเอาให้
อ๋อ วู้
ไหนวะ โอ้
<laughs>
ขนาดนี้อะ
นี่แน่โอ้ยโอ้ย
อย่าหนีดิอย่าหนี เมื่อไหร่จะชนะกันรู้ผลกันเนี่ย
นี่ไม่มีกด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 อะ อ้า
ตายเย้2/3ค่าหัวรถ <laughs> โอเคพอแล้วล่ะทุกคนสะใจเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นคะไม่รู้เรื่องเลยเกิดอะไรขึ้นหรอ เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบแพ้ผู้หญิง
ต่อให้ครับเอาจริงๆคือต่อให้แหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงมาก็ตายยังเขียด
โอ้โห
ค่าหัวผมอะผมจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นคุณดีใจเหรอคุณทำค่าหัว 30M ตกคุณดีใจเหรอคุณดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหโคตรดีใจเลย
มันเป็นแค่การแสดงผมแค่สงสารคุณผมก็เลยให้คุณขึ้น
15 ล้านชนะ30ล้านน่ะแก้มือปะ
โถ่เอ๊ยถ้าผมเอาจริงมาคุณก็ตายทิ้งอยู่ดี
แก้มือวะ คราวหน้านะ
แก้มือเหรอได้ได้ได
โอ้ รู้้สึกว่าดวงเธอจะกุดนะแบบจะสุ่มผลอะไรก็แบบโอ้โอ้
เฮ้ยถ้าใช้ดาบนี้แต่แรกก็แตกไปแล้ว
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าพี่อันเขาจะมาแก้แค้นพี่แก้แค้นเรื่องอะไรวะไม่รู้ละ
ไม่มีดาบสายฟ้าเหมือนเขาละสิ
มี
ไม่มีดาบสายฟ้าละส
โอเคิค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย